สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ต้องการหารถยนต์มือสองใช้สักหนึ่งคัน รถที่บอกว่ารถที่สวยปีใหม่ๆไม่ไม่เยอะแบบนี้ หามาแล้วพี่ วันนี้ตายอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้าลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้มีคำตอบให้พี่ๆให้เพื่อนๆแน่นอน เรื่องรถยนต์มือสองและที่สำคัญ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนกดติดตามต่ายช่อง YouTube ช่องนี้ให้สักนิด แล้วพี่จะพบกับเออรถมือสองมันมีอยู่จริงที่สภาพเป็นแบบนี้ อย่างเช่นคันนี้เลย Isuzu สีดำ D-Max ตัว cab ตัวเตี้ยพันเก้าเนี่ยแหละสวยๆ ภายในห้องเครื่องภายในห้องโดยสารทุกอย่างเดิม ทุกอย่างสวย แม็กสวยยางสวยสีสวย โอ้ยสวยไปหมด แอร์ก็เย็นเพลงก็เพราะ เพราะฉะนั้นปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง แบบนี้ตัว cab LDA กล้องหลังจอเกียร์ธรรมดา หก เกียร์ พี่เอาไปใช้ไม่ผิดหวัง รับประกันกันได้เลยดีกว่าเครื่องเกียร์กล่องให้ไปอีก สาม ปีหรือ สามหมื่น โล ในราคาจำหน่ายที่บอกว่าเบาๆ ใช้เงิน เก้า บาทก็ซื้อรถได้ เนี่ยแหละ สองพันยี่สิบสอง วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน โล จำหน่ายในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีเงินดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง มีมากดาวน์มาก ไม่มีเงินดาวน์ก็ผ่อนไป เก้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ซื้อสดซื้อผ่อนติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีรถใช้แน่นอน อยากมีต้องได้ อยากได้ต้องมา มาที่ไหนเรามาหาต่าย เอ็ม ซี เก้า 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 ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ยี่สิบสอง ปีจดทะเบียน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีเงินดาวน์ เก้าพันห้าร้อย บาท ครับผม สวัสดีครับ